แหลม่ตู้ลูกเต้าห่ามอยู่อ่าคือไปเป็นห่วงลูกหลานอยู่แล้วเออมดยาชิตะคอ,อใช้เออถ้าให้เมดอะเลอโลคิดจรินใช้เออขันหัวไปหาเข้าลูกขันหัหายไ,ไปตัวไป <c oughs> ตัวไปกับโบใจตัวอีกปัวก็บดีกับไปปัวอะเลไปปัวดีดไปปัวแล้วกับไปคอเข,อขออ้าอออนำ้ำเข้าน้ำคอเงินน้ำได้แล้วก็ซื้อฮักยาคดีพ่อไปขอ โดยพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเอฟซีเบิร์ตสุขสุขคนเนาะพ่อพี่น้องเลยโบว์วัชอยู่ไกลอยู่ไกลเนาะอ่าโบว์วัชอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยพี่น้องเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบอร์จิตอุทุมพรคือเก่าอีกเซนเคยเนาะตอนนี้น้องพี่น้องเลยทางบอร์จิตเองกับภาพ่อแม่พี่น้องเอฟซีอ่ามาอยู่ที่พี่น้องพ่อพี่น้องเก่งกระเบาบ้านของทางอ่าแม่น้องน้ำเพชรเพิน่นน้องพี่น้องเลย มาเตดองนพ่อพี่น้องดองเฮื่อนเอื้อลำพอนเพิ่นบรจิตเองก็ได้มาก็ได้ถือเอาการนี้มาเต้เฮือนเอื้อเพิ่นก็มางานโตบริจิตเองก็ได้เนาะก็ยินดีนำเอื้อเพิ่นมาเนี่ยก็ได้ก็พูดดีว่ามาเมื่อนี้เนาะพพิร้องทางบริจิตและก็ทางทีมงานเนาะได้พากันเนาะเอาเขา สารน้องพ่อพี่น้องเลยออามาให้ทางน้องนภิดเนาะผู้ดีว่ามีทางผู้รักผู้ใหญ่เนาะทางบรเสียนเพื่อนน้องพ่อพี่น้องเลยนะครับหน้าที่เป็นสะพานบุญเห็นกับผู้รักผู้ใหญ่เพื่อนมื่อนี้ก็ได้ซื้อเข่าซื้อน้ำเนาะก็ถือว่าหลายพอสมควรพี่น้องเลยมื่อนี้ก็ได้พอดีว่ามื่อนี้น้องพ่อพี่น้องหลังอะไรเนีทางที่ว่าเทาทีมงานเทาเดินทางมาเนาะบัดจอทางอนไรไม่ตู้เพื่อนดังคิดที่ว่าทางบุจิตได้อาลงไปแหละ เนนพ,พิ่นไปหาเขาเลานะบ้านเนาะพ่อพี่น้องกะคือว่าเนาะจากที่ได้ยินทางเมตู้เพิ่นว่าน้องพ่อพี่น้องแบบไปหาคอเข่าแบบนี้นะพี่น้องเลยหาเลาะบ้านคือคุ้มเป็นจริงทางแม่น้องน้ำเพชรเพิ่นกับบริษัทแห้มาเลยบริายากให้ไปเพราะว่าเห็นทางแม่แถวเพิ่นสุขภาพบโบกแหงย่งางโค้งกุง้กงกล้วยดังกุ้งไปเหมือนกัาทางเอื้อยเพิ่นก็ว่าบริาายากให้แม่ไป อ่สีหาะท่นจังขับใบไปเนาะท่านมาท่านก็จัางว่ากันเพื่อจะมาท่างอ่าแม่เพื่อนบัดสงสารอ่ากบาลูกก็เลยขนาดตัวเนาะว่าจีไปหาหมุกฮ่มอแบบนี้ขนาดพี่แดงเลยอ่าถึงขันตัวอ่าดูกว่าสิไปหาหมอเด้อบ้านอ่าบ่อยอยากให้ลูกเป็นห่วงอ่าคุณปีจริงก็ไปหาเขอเขาได้พี่แดงเลยอ่าอยู่ที่บ้านบ้านอย่างน้อบ้านอย่างไรอ่าบ้านสะพังน้องพี่น้องน้องสะพังแบบนี้แหละ ไป้าสนองพ่อพี่น้องจังใดก็เดียวสีไปหาทั้งครอบครัวแม่น้องน้ำเพชรกับคนอื่นขอขอบคุณขอบคุณทางภูรักภูใหญ่เพิ่อนน้องพิโรธที่ว่าช่วยนะองครอบครัวของทาั้าแม่น้องน้ำเพชรเพิ่นเดี๋ยวทางบุจิตน้องพน้องสีเขาไปทักทายสบายดีเยี่ยมยามถามไทยทั้าครอบครัวเพิ่นก่อนเด้อน้องพน้องโอเคป้าสนองเดี๋ยวทางบุจิตเองสีเขาไปถามไทยทาง Nông à, nắm Phết cốc của phần nam, nó có vị đông người bao rồi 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 đôi bây sáng hung này con ngam khôn ngam bây giờ này hả? Tất bài đi? Yaa yeah, bây giờ này, tất bài đi đâu đôi đôi đôi, oh, tất đi đi tất bài đi tất bại đi tất yeah. bại đi tất bại đường Bằng Nam, à sẽ phải đi con má, à... à, tôi luôn Bằng Nam, mama thì thằng này Bằng Nam bật đi, thang nhào, nhà chăm thằng trai, nhào bao, trăm treo, miền bắc, ờ... cấp mật sợi, ờ... nó nó hết, đang đi, จริงๆไหนหมังสะไรข้าวเบิร์ดเลยเบิร์ดดับเบิลชวนนะเบิร์ดแล้วเนาะนหนาะป้าพี่้องเลยเข่าเป็นธรรมดาเนี่ยนี่จะเป็นเข่าผู้ใหญ่เพิ่นตัวนี้นี่จะเป็นเข่าที่ว่าแม่มใหญ่ไปขอเนาะอไปขอนี่ก็แมนพี่้องแมนน่ะหนก็โอ้ยโอ้หลายๆแนวมาเนี่ยนี่อย่างนี้มีใครเมนบอก ไม่ได้เออนี่หรอวะอ่าพอดีเลยฉันอืมใคล่าชาวบ้านนี่ก็สิบุระยานะกินแต่ต้มบางน้ำเนาะออโอ้โหรับซีนพุ่นเอออุ๊บเนาะ เออปะลูกคนเดิโลงดูดูอ่าตู้ไปพ่อเพิ่นย่างน้ำเค้มทางเอ้ยเอ้าว่ะเม่ตู้เราว่ะนี่ว่ะย่างไปใช้นี่ว่เนกคิดว่าน้องรพศรีเล่นตามก้นเดแต่บอกว่ามาพอเดียวว่าฉันเนาะเออเห็ดหัวบ่อืมตะนางกับตุ๊กไส เออเอาน้เป๋าว่เหก็ได้ดนีึหเอแลแม่ตู้ลูกเต้าห้ามอยู่อ่าคือไปเป็นห่วงกล่แล้วเออมดละิตะคอ้เออถ้าให้มดเอียรอพนชเออ่นว่าไปหาเข้าลูก่นบ่ให้ตตัวไปตัวไป กับบีตตัวอีกปัวก็ดีกับไปปัวอะไรไปปัวดีไปปัวแล้วกับไปขอข้าวน้ำขอข้าวน้ำคอเงินน้ำได้แล้วก็ซื้อขักยาพอดีพ่อไปพ่อพ่อไปพ่อก็พ่อซื้อเสียให้ซผครัาพ่อขยังเงินลูกเงินหลานเออดีเลียป้าไว้หันแหละป้าไว้หันแหละเออาอ่า่แล้วกก่ยันลูกเป็นห่วงยันเรืยเป็นห่วงห้ามอยู่ที่เลยแล้วห้ามอยู่ไปเถ่าแล้วไปขยันมาเจ็บมาดีเก็บ ไปหนังหลดหนังล่างเนาะเพื่อไม่อ่มันเปนใกล้ๆกล้ใช่ใช่่ะุค่ะครับบอได้เบยก็นือไปหาลูกหาแราเจ็บมากยเจ็บมาบบเสียเงินเติมนี่คือคุมคิดของเอ้ยเนาะค่ะมู้เดียวมันเู่บเป็นนักเด้มันมีลูกก็นะนอนเนี่ยมันสิเสแ่ลมไปหาใคร อยู่แมวมีไหนใีผู้ชายนอกจากต้องมีนะครับาร์เมนนองทางนะคืนทามหลังไี่แล้เขาอย่ากู่เพโาดเขาด้านลูกหลานรนั่นแล้วเราข้องบริหาร คนมาช่วยอยู่ที่แล้วกับเจ้ากับบุญญาบุษราแลวนายท้าอคิดบุทานล่ะลูกเอ้ยอยากอยู่เฮงอยู่เงนงานตายจะเงินทนทนกัเจ้ากับเจ้ายาติานบุูกบทอนแต่คนเป็นจริงนี่คือเกิดได้ไงอยู่หุ้นเนาะก็เลยมีลูกหลานคนผู้ักลายทางไหนเนาะ ร้านบ้านเกิดนแรกกับมเวนมาลูกล้านท่านจำนะหน้าเดียวหน้าื้นคูค้าแต่ว่ามาอยู่พี่นี่โบโบมีคนหูจักเนาะโบมีแบบบรรณาเงนติพี่น้องเออก็เลยว่าเป็นหันเป็นนี่เดินห้อนย่ำใดกะมิได้คือเห็นแต่บ้านนั่นเหมือนบ่ กเมื่อต่วคาก็ไ่ได้คยเมื่อหรอะว่าเขามาย่นเลยนะภาษาหักทางแทงจะเรื่อยอะไรั้นขึแ่นัอบอยู้ดดเหมืนกรเมื่ออยู่ใสกระักแท่งคือกันเนาะว่าได้ก็ได้แต่ว่าทั้งเมตุผลว่าโอ้แถาเกสซ่าละักจิไปหาใส่แมนบอเออม่แต่คิดเห็นแต่บ้านนั้นเออ ก็บานต่อไปเหแล้วเขน่อยเลี้ยงชีวิตเขาน่อย <c oughs> บ้านโทนค่ะเขาเนาะมันอนี้ก็ไปจะาพากันไปเอาเข่าเฮือนน,อน,น,นั่เนเฮือนนี่เนี่ยเออมืัอนี้ก็ได้เอาวะพาทั่วมันนี่ก็ได้ป่ะพี่น้องเยองลยว่เก้าวลังคาเงี้นผูกขาดไ,<ป>ไปขาเจ้าก็ต้อนรับอยู่เนาะเออคนอยู่คนกิน,นคนนอนเป็นคลาสให้เห็นแล้วเปิดเป็นตใช่เห็นแต้อนรับคนก็มาดูไฟดีแล้วดีแล้ว ก็เอ้ยกะอ่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่จักทีหาเงินส่งอ่าลูกพ้อแม่นบ่ช่วงนี้นี่ยามเวียกนี่มันมันอยากอึดเด้ช่วงนี้เฮ็ดหยังไดเอ่ยาเ็หญ้ามีแล้วหญ้ามันบ่โตหญ้ามันหญ้าเดินเื่อนและเอิปลูกผักกห้าแบบนี้แม่นบ มันหักช่วนหน่อยได้นีด้ต่างเนาะครับผู้ที่ว่าคนเห็นก็ได้เลยผู้คนมีเบียยไปหูนกระจักทำคนมีเบี้ยผู้นเชียเองคือเชียร์เนี่ยนีคือได้ได้เพิ่นให้เธอได้แล้วแต่หน่อยหลายนะทำรา่านำราย้นให้เพราะสมควรนี่ไปช่วมือเบอรเวดได้ยังไงไปช่วมือแหละ ขันฝนมาบอกก็จไ่ไปหนี rein, He ่บนหลจกแเเนาะช่วงยามฝนนี hmm. uh ่เอยว่ากะว่าหาอย่งไรได้ยามฝนได้ยามฝนมันกะหลายอย่างเนาะฮอลกาด้นหน้าเนหาไม่หรมันจริงพอได้เติมกันเนาะหาของปลาไปขายเนาะเออมีทดงท่ทํามญแดงกับเกินไปสิบ0านได้ มันก็เลยบกุ่มเนาะขาชใจใจเฮามันมือนนักกูหันแมนบ่เออาดด้กยนทันแล้วนโดยโยดิ้ยินเนาะดน้ยินข่าวว่าเข่าวน้ำสัมปาเบิดกับห่อนได้ทั้งไม้ตู้ก็ได้ทีห่อนเลน้อยลูกอนไขาเจแต่ลนได้บัดมละีมันไปนั่งขคลเอเดคันสกิดเห็นทั้งเงยบัดบุกอยู่บัดนี้เนาะ เอ้ยบัดบุกผู้เดียวแบบอกระบะวันนี้แม่บ่กระบะอืมอ่อนไปจะลูปลานเดเออแม่กาบด้เนี่ยอื กินย่างกันเดือพ่อพ่อเนี่ยกินดองแล้วเอาควากินเหินดองแล้วย่างมาไว้เหินลานเนี่ยย่ามันเน่าหัวาวไว้คือวาสิบ่ได้พ่อคือว่าสิบ่ได้มาย่างมันูุมันเน่าแล้วเอาให้เขาไว้ให้มืออื่นจังออกลานรถน้องนภ์เพชรนัองนภ์เพชรอันนี่มันได้จับเจียนางจับเจียก็มันคันหน่อยแต่อันนี้ก็ชอบเข้าหูข้าก็บ่ได้หฮิวไดอยังดอกขาวก็เมียนให้เองก็เมียนให้เองเนาะบอดได้หิวได้แดดดอก ໂດຍໂດຍຄໍາໄກ່ກະລົດເຂົາເອົາລົດຈັກຊອນມາສົ່ງອືຄ່າບໍ່ໄດ້ຍ່າງດີແດ່ແຊ່ນເນາະຍ່າງມາຕຶງເດງອັນແນດດິນໄພດີາດີ້ີນາອຕອກຄືນກີຈນໍມນກດນາະກພດ ส่วนเฮงเขาหลายมือตื่อไปเอยเนาะอืออวลาแบบมีทั้งภรักภูไนอ่ามีทั้งชาวบ้านอ่าช่วยกันคนน่าไม่คนน่ามือเนาะขอเพียงเข้าไปเนาะถ้าอยูล้กับแบบเหตุแบบนี้แหละฉนจ้างยังผขากรไปเบิ้ผุน้ันน้ขากระไปเงี่ยวจ้าขาผุขากรไปนี่ นนเหมือนกาแฟคือกาอยูิดูเอาอีหลาปักลามาฮมาพี่มาพีย่าเฮ็ดน่อยนะเออโดยโดยเออแกู้ดคำหยากคน่น่เป็นอะไรก็มีฮะลายาอยู่เป็นขอน้ำซ้ำปลาของอยู่ของกินอ่า กสิบวันได้กินนานะต้มหมักน้ำคือเอื้อยว่าและบัตรยังก็ได้เนาะเออค่ะเนาะหักหักตัวนี้ยังยังขึ้นมอกเป็นมวยบาซิลไฮยังในตัวหนึ่งยังไม่จักว่าโซาแล้วอันนี้ราะการทำพามีโมเจฟโบโซการิลุงไปใช้เครื่องน้ำเพริ่นอยู่แกงถูกไหมเครื่องเลยไม่แล้วแบบบนพามาเที่ยวนี่ครับไปเสิร์ฟนะเออเด็กเสิร์ฟ เพิ่นจ้างเหาบ่จ้างไปเสิร์ฟกลังถ้วยเพิ่นว่าอยู่บ่ว่าวันวันเป็นวันป๊อปว่าเป็นวันไม่แต่ว่าเอื้อยไปขายเสื่อแเน้มประจำยืนเลยเด้อเป็นไเออดีเดน้ำมือะเอมือ่และเ้จวตาซื้อตนางมาให้มาตื่นสม้าเลยปดขาไปขายเื่อน้ำเพื่อลูักัุกข่แบเออขายได้สามมือรลังจากลูกเศร้าแล้วผัดแม่อเบมดลูกแลือก็เม่เนาะม่เบื่ออยู่หนล่นอนกลางคืนแต่ไ่ได้รับกันเลย ก็เลยบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกซ้ําบอกคนย่บบอ่ะบอกแ้วเออแอนี้กเ่อแรกนอะอือบอกได้เอ้ยเพราะว่าอันนั้นแหละที่ว่าสิเปลนเวียกของเฮาเนาะออมันมันใกล้นีก็สิบานี่หนอออยากคนจะคล้ายเงาเลยเห็นไหมฟูนอดแบบหนานเออใครใครใครกลัวบ่มีเวียกเฮ็ดอือด้มือสี่สิบห้าสิบก็เอาเอ้ย อันนั้นมันชีโบเนี่ยชำเสียเนี่หับจ้างทั่วไปโตไปมันชีแบบคู่มืออะไรอันนั้นอันใดพอเขาหับจ้างเสียยุ่งเสียร์หาบัดจักเขาชีมาบอกเขาเมื่อใดเห็นไหมอันนั้นมันชูมืออันนั้นอ่มีแต่ว่าบอกเพคนอันใดยังเมอ่ายังบอสสบายอ่าบอกเมยสบายเปลี่ยนกันอยู่กับลู์ก็เมย์ ต้องันชอยคเนาะเฮ็ดจังได๋ซั่นนี่แล้วนี่แล้วถึงข้าพแถึงข้าเฮาเบิ่งแล้วบาดนี้เนาะตะกี้แม่เป็นคนเบิ่งบดนี้เอ่อลูกเป็นคนเบิ่งบดนี้เนาะเอ่อเอ่อต้องระวังถึงข้าสิเป็นเด็กน้อยอีกลแม่เอ้ยบดนี้ได๋กลัวเด็กน้อยกลัวเด็กน้อยบ ลูกโอ้เหมือนเจี่ยงก็เที่ยงขึ้นแล้วเที่ยงขึ้นก็หาปวดเท้ากุมเอ็นบ่กูมเอเลยบอกแขกแขกแข่เนยใช่ไหมสาวต้องหักษาเห็นกระดบ่แข่เนยยี่บ่เดี๋ยวนี้เออไข่ข้อไข้ใจได้เออขั้นคั้นไม่ได้กินยานี่มันเจ็บมันปวดบ่ วดอทขั้นขั้นกินยาหนะนักแค่ไนบหายขาดแต่บ่มันมันเท่าเ<ด>มอน่ช่องมากับผู้่อ่ได้กินแค่่นันเป็นบวเออเออินกแินะเอาลกพักลกนั่นกินโดยโ,ดยโดย กิ่งน้กิ่งลกบเจ็บอะไรนั่นโรโรเลยกิ่งองไปกชยันเป็นห่วงเนาะทั้งอัาเอ้ยก็ได้เป็นห่วงแม่เออย่างเออนอนไม่ได้รับดอกยังหลักชาลูกแม่กังขมขึ้นเนาะเขาเป็นขยาไม่นิ่เากรย่าเขาะของแขกจากอันห่วงแม่ยุบอีกแน่ักเละเละ่งตองเอเนะเนาะบอกว่งว่ะบ็ม่ เบิ่งเน๊าะจังไลยก็สู้ๆได้ไม่ตัวเด้อหายไปไวัยเศร้าไปวัเนาะเมื่อนี้ก็ถือว่าได้ครับใาทีเป็นสะพานบุญให้กับทั้งผู้รักผู้ใหญ่เนาะก็ถือว่าโอ้หาดีมุกดีใจน้ำเนาะที่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นคิดเห็นนะก็มีแต่ว่าโอ้หาชวยเหือให้เขาไปหลายเติบของอยู่คงกินเป็นนี่ก็ปอคันว่าชิชื้อนี่เบิดไลยเด้เงื่อนเป็นคำอย่เบิดไลย อฉี mm mm ่พ uhm, uh, ันบ่แพงนับมือนับมือแพงได้เดี๋ยวนี้ไงอ่ามันสุดยอดบางอืมจักอันใดสิหาเงินชื่อเขาจักอันใดสิหาเงินชื่อยาทรงลูกเคียนกระต๊อกหนึ่งทิฐทิดหนึ่งแสนสี่วามือหนึ่งการเศร้าพันเล้เศหาตะเลขหาอืมทรงคุณการเศร้าพันมือ นี่แต้พยายามบืนสักเนาะยางมันไม่เดือไป่มขเก้าบ่เด็นี่ยางไปได้ตดีะเขาไปจไดิโหสดะเลงตายสิไปครับจ้างครับใบก็คือมิตายางบ่เด็ยงต้เออทางใกลใกล้กันงานก็จะมาทำเอาเออเออปยาไปโดยยตัวโดยบ่มน สีไปเห็ดไก่มันไก่ยากงานแน่เนาะอ่าบางครั้งบางคราวนอกจากเพิ่นมะฮับจังได้ฮะเนไ่ยเพิ่นมะฮับอุตห์ข้างตัวชาวบ้านนี่แหละดูดูอ้าวแต่นาะจังไรก็อดทนสู่ๆเด้อเสดอเด้อเนาะมีตู้ก็คือว่าเนาะฮะชาวไวๆอ่าไปคือว่าเนี่ยเดินทางกับลำบากลำบังหลุดลาลำพมเนาะอ่าข้นรถขึ้นลาคือว่าเนี่ยยังแบบ กงโกกงโกอยู่เนาะอันน้ําลดนางเลคือหายเนาะบ่ร uh, no. uh ักไปเอาไปขึ Ô, ้นรถเพิ่นก็บ่เอาเงินว่าซั่นบ่เอาเงินเพิ่นเออเพิ่นจนอีตนเนาะพ่อเอตะกี้กขาไปแลกข้าวกับแม่กขี่รถเออตนเห็นแต่น้อยน้อยๆอ๋อซะเนาะเวลาเวลาตัวนี้ก็ถือว่าจัค่ําๆลยเนาะจังได๋ก็โอ้เนาะหาสาธุนําอ่าดีใจนําเนาะที่ว่าผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นช่วย อ่อก็ถือว่าอ่ขอบคุณขอบคุณเพิ่นเนาะอ่ที่ว่าเพิ่นเบิ่งเพิ่นแยงอยู่บ่แล้วก็เพิ่นเบิ่งครอบครัวเอ้ยอยู่ได้เอ่อ FC ก็ได้เนาะอืมเหมือนกับบ่อยากไปนะไดนี่บค่ะกบอกูเดียวคิดลูกๆนคิดแม่นะห่วงหน้าห่วงหลังั่นได้เออคั่นสิให้อยู่ดีบัดคันเนาะบ่้ก็เนาะมันเป็นแบบบอกบ่ถกแต่งคิดหา คันเอ้ยบดินล้นก็คือบได้เนาะ่มีเงินมี่ากขึ้นเหยังหยังได้มือนนีนะอ้ยนอนก็จนบรับคนละ้วยกบับอีกย่างกับแม่อีกคับต้องรัาแม่ลูกก็ตื่นมาให้กินนมก็ต้อนมให้ลูกกินอ๋อซานมแตวาเขาหายได้จังไรกมีแต่ว่าบกเพิ่นพยายามเหิทงานอยู่ในนบนเด็กเสริมนั่นให้ได้เพราะว่ามันขาเจ้าคือชีวิตช่วมือนั่นน่ะ พันไทยเปประจำเลยเออดีแล้วดีแล um ้วท่านบอกพันได้ยามากินแล้วกระเพาะไก่สีไทยเลยเออได้แล้วเอาลายมาอืมอ้อมหัวแล้วกูขาดไปชื้นในโลกนไท้แล้วเพื่นโดยเดยเอาเอาโอเคโอเคใส่เลยวันนี้รส่นี่เห็ดจังไงเอาเข่าได้บ่นี่เอาเข่าได้เนาะไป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 ฉันเอพฟอน้องไปเดียวทั้งทีมงานเฮาสิ่อเข่าเข่าไปในนห้เด้อเอลยเด้อไปตัว ขายแซ่บเนาะเบิ่งเด้อตัวมันเบานะเอ้ยตัวมันเบาเพราะว่าทางบ่เวียดเพิ่นอ่ก้ามใหญ่อยู่เนาะพุ่นาดีทั้งเฮาพร้อมเนาะาดีโอ้อาบ่แสนบ่ได้ยอนมูพี่นี่เออบ่ยอก่อนอ้าวโอเคโอเคเออใหญ่กว่ามูเออน้องเพชรยอเข้าไปข้างในเออตัวนั้นได้อยู่เนาะตัวนั้นเนาะอืมตัวน้อยก่อนเออตัวน้อยทางน้องน้ําเพชรเพิ่นได้อยู่ดอกมๆๆๆๆ เออป้าโตเอาน้องพ่อพี่น้องเอ้ยจังใดก็คือว่าเนาะอ่าดีมุกดีใจนําบ่ันนี้ป้าไปใหนแล้นกระไรเอ่ยนอได้ยุกนอได้ก็เอาทางนั่นก็ได้เอาเอาเบื้องเดียวไปฮึบอ่ะไปพี่น้องเอ้ยฮึบเออเอาเข้าไปทางในเฮือนฮึบอาโต้ตรามุดแดงเออข็ดแดงได้บ่เอาน่ะน่ะ เออไชพี่น้องกะกันน่ะอยู่บ่ได้เฮ้ยเนาะมันบ่มีเออเนาะเ็เองแล้วบ่มีเงินจ้าเนาะได้ๆะเาะดไป่อเฮ็ดไปกับโได้่่า่อ่ไก่สอบเนาะอันเด้่ไก่กากว่าอ้อมบอยู่บ่่น ขาอีธานเกนเนาะยังได้นึงเลยมั้งเวลาเนาะคนนี้ก็ใช้หัวเนี่ยเออมันีแหละเพเห็นเนาะให้กูมันลูกผมด้วอ่าโอเคโอเคสวัสดีอ่าน้องนพอ่าน้องจุ๊บอ่าเอาสบายดีป้าดุงดูอ่าสบายดีสบายดีสบายดีเนาะโอเคโอเคเนาะเอาโอเคคือเราไงจังเลยก็คือว่าเด้อเนาะขอบบุญขอบคุณทางผู้รักผู้ใหญ่เนาะที่ว่าให้ทางทีมงานหรือว่าผัก ให้ทั้งบ่อเสีเพิ่นเนาะดำเนินการครับในที่เป็นสะพานบุญให้กับทั้งผู้รักผู้ใหญ,ญ่เนาะจังใดก็ขอให้บุญขนำนำสู้เดอ้อเนาะผู้รักผู้ใหญ,ญ่ทุกท่านที่ว่าสช่วยครอบครัวของน้องน้ำเพชรเพ,พ,พิ่นเนาะผู้พิโรธใดจังใดก็ขอให้ดูดีมีแห่งพอจะจากโรคภัยไข้เจ็บทุกประการเนาะผู้พิโรธใดจังใดก็ขอให้ร่ำล้ำรวยๆสมบังิจุกิ่งทุกอย่างเนาะโอเคพี่น้องเอธยจังใดก็ขอให้ พ่อแม่พี่น้อง e FC, เอฟซีมดทุกข่สุขคน,คนอยู่ดีมีแฮงสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อน้อพ่อพี่น้อง